สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ยต้องตัดผมแหละ <laughs> วันนี้ครูลิศมีหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่อง ห้ามแสดงออกเร็วนะคะ หัวข้อคือเหตุผลที่ห้ามบอกรักผู้ชายเร็วเกินไปค่ะ มันมีเหตุผลนะ วันนี้ครูลิศเอา เนื้อหาของต่างประเทศมานะคะ มาแชร์ทุกคนฟัง ทุกคนก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วย โอเคไหม <laughs> เท็กซ์มันจะเยอะนิดนึงนะ เอาเป็นว่าฟังครูลิศพูดก็ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้าใครอ่านได้ก็ลองอ่านดู แต่ถ้าอ่านไม่ได้ก็ฟังครูลิศนะ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะนิดนึง มีตั้ง 8 ข้อเนี่ยที่เราควรจะรู้ไว้ว่าทำไม เราถึง ห้ามบอกรักผู้ชายเร็ว โอเคค่ะ มาเดี๋ยวครูลิศจะขยับไปข้างๆ แล้วก็เอา text ไว้ทางขวา โอเคไหมนี่ ค่ะ <laughs> ก่อนนะ เดี๋ยวเนื้อที่จะได้เยอะนี่ ได้นี่โอเคค่ะ มา โอเคขึ้นปุ้ง <laughs> มาค่ะ ดูข้างบนนะ ที่เป็นอยู่ในกรอบวงรีนะคะ เขาบอกว่า ถ้าคุณอยากให้ผู้ชายเนี่ยตกหลุมรักคุณอย่างหนักเลยนะ อย่างหนักก็คือ fall in love hardly ค่ะ ตกหลุมรักคุณอย่างหนักเนี่ย คุณจะต้อง ทำให้ผู้ชายไล่ตามคุณให้ได้ ข้างล่างเนี่ยคือเนื้อหาของการที่ทำไมต้องทำให้ผู้ชายไล่ตามคุณ มันมีเหตุและผลค่ะแล้วสำคัญมาก โอเคไหม แล้วถ้าผู้ชายไล่ตามคุณเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าคุณคุ้มค่าที่จะให้เขาไล่ตามนะคะ พอคุณคุ้มค่าที่จะให้เขาไล่ตามเนี่ย วิธีก็คือคุณห้ามแสดงออกว่าชอบเขาเร็วเกินไปค่ะ หรือว่าง่ายเกินไป ห้ามเอ่ยคำว่ารัก ห้ามพูดคำว่ารักหรือชอบนะ นี่แหละ คือเหตุผลเลยว่าทำไมนะคะถึงห้ามบอกรักเร็วหรือว่าห้ามแสดงออกเร็ว เพราะว่าถ้าคุณพูดเร็วเกินไป ผู้ชายจะไม่ไล่ตามคุณค่ะ โอเคไหม แล้วถ้าผู้ชายไม่ไล่ตามคุณเนี่ย เขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณ มองว่าคุณเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้หญิงหายากอะโอเคไหม แล้วเขาจะไม่รู้สึกถึงการตกหลุมรักคุณอย่างหนักค่ะ อันนี้เป็นจิตวิทยาเลยนะคะ เป็นจิตวิทยาในส่วนลึกความคิดและจิตใจของผู้ชายเลย มา เริ่มค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูลิศแปลให้ฟัง เขาบอกว่า When a man realizes a girl is out of his league, he wants to chase her and make her his own นะคะ หมายความว่าเมื่อผู้ชายเนี่ยตระหนักนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยออกไปนอกลีกเธอแล้วลีกแบบเหมือนการแข่งขันหรือว่าแบบออกไปนอกสายตาเขาแล้วอะ่ะเขาจะต้องการที่จะไล่ตามผู้หญิง แล้วก็เอาเธอมาเป็นของตัวเองให้ได้ค่ะผู้ชายชอบเล่นเกม ผู้ชายชอบเอาชนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขารู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยเฮ้ย control ไม่ได้ ผู้หญิงเหมือนจะหนี เหมือนจะแบบเหมือนจะหนีเข้าป่าเงี้ยเป็นกวางน้อยหนีเข้าป่า เขาจะรู้สึกแบบฉันจะต้องเอาเธอเนี่ยมาอยู่ในการควบคุมของฉันให้ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็แสดงว่าทำเป็นเหมือนแบบไล่สิไล่สิไล่ตามฉันสิเดี๋ยวฉันจะเข้าป่าแล้วนะ <laughs> เอาแบบเห็นภาพมาว่าฉันจะเข้าป่าแล้วนะไม่ไล่ตามฉันหรอไม่ได้ฉันเข้าป่าแล้วนะฉันเข้าป่าแล้วฉันจะเข้าหายฉันจะหายไปเลยนะอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยถึงเข้าป่าไปเขาก็จะไปตามในป่าโอเคไหมนี่แหละค่ะเราต้องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราจะวิ่งหนีเขาโอเคไหมแล้วเขาจะไล่ตามเราค่ะการที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเราจะวิ่งหนีหรือว่าหายไปเนี่ยให้เขาไล่ตามเนี่ยเราก็คือลองคุยกับเขาน้อยลงนะคะหรือว่าลองมาหายหายบ้างก็ได้แบบเขาเรียกว่าลองทำเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้สนใจเขาแล้วโอเคไหมถ้าไม่ได้สนใจเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเธอหมดความสนใจฉัน ฉันจะต้องทำยังไงให้เธอกลับมาสนใจฉันเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ข้อ2นะคะก็คือ Men loves women who are classy, wild and fun, and they would only chase them when they feel that the chase would be worth it นะคะก็หมายความว่าผู้ชายทั้งหลายเนี่ยจะรักรักเลยนะคะ love love woman จะรักผู้หญิงที่ classy นะคะ classy ก็เหมือนแบบที่ดูมีระดับ โอเคไหม wild แปลว่าใจกว้างค่ะ แล้วก็ funny funny ก็คือสนุก ผู้หญิงคนนั้นต้องร่าเริงด้วยนะถ้าไม่ร่าเริงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าทำไมเขาต้องอยู่กับคนเครียดๆถูกไหมเขาก็อยู่กับชอบอยู่คนร่าเริง ทุกคนชอบอยู่กับคนร่าเริงแหละค่ะแล้วเขาก็จะไล่ตามผู้หญิงเหล่านี้นะคะ ที่เขารู้สึกด้วยนะคะว่าคุ้มค่าที่จะไล่ตามค่ะ เพราะว่าอะไร ผู้หญิงที่คุ้มค่าที่จะไล่ตาม คือผู้หญิงที่ classy ค่ะ Wide ที่แปลว่าใจกว้าง แล้วก็ funny ค่ะ fun อ่ะ fun นะคะ ครูเรียนอ่านเป็น fun แปลว่าสนุกค่ะ funny แปลว่าตลก fun แปลว่าสนุกผู้หญิงคนนั้นต้องสนุกสนานค่ะ ชีวิตร่าเริงสดใสเป็นผู้หญิงที่อยากอยู่ด้วยอยากเข้าใกล้นะคะ อันนี้แหละ ถ้าคุณมี 3 ข้อนี้ได้นะเขาแล้วคุณแบบทำตัวให้เหมือนไม่ง่ายเกินไปค่ะ อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นเนี่ย เขาจะอยากจะไล่ตามคุณ เห็นไหมได้อะไรเยอะเนาะแค่ 2 ข้อเองนะเนี่ย <laughs> มี 8 ข้อค่ะมา ต่อไปข้อ 3 นะคะ ก็คือ Having a life with the lady he is chasing is like a dream to him นะคะ so he wouldn't give up easily นะคะ หมายความว่า การมีชีวิตกับผู้หญิงนะคะ ที่เขาได้ไล่ตามเนี่ย เหมือนความฝันของผู้ชายค่ะ <laughs> เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ โอเคไหม คือคุณจะต้อง อย่างน้อยการที่ผู้ชายเข้ามาหาคุณแรกๆ เริ่มจีบคุณแรกๆ เนี่ย คุณต้องทำให้เขารู้สึกสนุกกับการไล่ตามคุณนิดนึง มันเป็นความฝันของผู้ชายค่ะ มันเป็นชีวิตของผู้ชาย คือผู้ชายชอบที่จะมีชีวิตแบบนี้ ชอบความตื่นเต้นในช่วงจีบกันแรกๆ ชอบ ความที่แบบ เฮ้ย ลุ้นอะลุ้นอะว่าแบบเอาไงเนี่ยผู้หญิงคนนี้จะโอเคกิ๊บเก๋เขาไหม <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นความฝันผู้ชาย เพราะว่าถ้าคุณไปบอกรักเขาเร็วไปง่ายกับเขาเร็ว ความฝันเขาจะพังทลายไปเหมือนแบบโอ๊ย ได้แหละไม่หนุกแหละ ยิ่งได้ยากๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าฝันที่เป็นจริง <laughs> โอเคไหมนี่แหละค่ะ บางคนผู้หญิงบางคนบอกว่า ถ้าหนูไม่ง่ายกับเขาอ่ะเขาก็ไปจีบคนอื่นสิคะเขาก็ไม่จีบหนูแล้วสิคะ เขาถึงบอกไงว่า so he wouldn't give up easily นะคะ คือ ผู้ชายอ่ะเขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกค่ะ อย่างน้อยต้องใช้เวลา 6 เดือนในการจีบคุณอ่ะโอเคไหม นะ ถ้าเกิดว่าเขาหายไปเร็วเอ้าแสดงว่าเขามาเล่นๆจริงๆค่ะ เหมือนไม่ได้อยากจะจีบเราจริงๆอ่ะ แล้วก็คือเหมือนเรากับเขาไม่คลิกกันจริง ๆนะคะ ถ้าไม่คลิกกันจริงๆเนี่ยปล่อยไปเถอะค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดผู้ชายเขาไม่ได้คลิกเราแต่แรกนะ แล้วถ้าเรายังฝืนคบกันไปหรือเราแบบยื้อเขาหรือว่าพยายามที่แบบจะเอาเขามาให้ได้เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะเหมือนชอบเราก็แค่ชอบตอนแรกอะแล้วเดี๋ยวพออยู่นานๆไปก็มันไม่ match แต่แรกอะมันไม่คลิกแต่แรกอะเดี๋ยวเขาก็ต้องหาทางเลิกกับเราอยู่ดีค่ะ โอเคไหมบางอย่างเราไม่ต้องฝืนธรรมชาตินะคะ ปล่อยให้ เหมือนความรักมันค่อยๆก่อตัว ปล่อยให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นไปค่ะนี่ ไม่ต้องรีบนะคะ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆใช้เวลาเรียนรู้กัน ค่อยๆรักน้อยๆนะคะ <laughs> เอามา ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 คือ If you can make a guy chase you by text, then nothing like it. But because guys are more expressive on text, they sometimes feel tongue-tied in front of the woman they love นะคะ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ผู้ชายเนี่ยไล่คุณนะคะ ไล่ตามคุณด้วย text ได้เนี่ย เขาบอกว่า there's nothing like it หมายความว่า มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก เพราะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยหวานมาก เขียนหวานมาก แต่จริงๆเขาก็คือเขาจีบอะเขาไล่อะเขาไล่ตามเราใช่ไหม แต่ว่าเขาก็บอกว่าที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยพอผู้ชายอะเขาชอบแสดงออกที่ข้อความค่ะอ่ะเขาอาจจะชอบคนจริงๆ แต่เขาจะแสดงออกมากๆเนี่ย more expressive แปลว่าแสดงออกอย่างมากทาง text มากบางทีมากเกินไปอ่ะเออโอเคไหมจีบเวอร์มากเกินไป แต่เพราะว่าเวลาเขาอยู่ต่อหน้าเราบางทีเขา เรียก tongue tie แปลว่าลิ้นพันกันอ่ะไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกมา ลึกๆเขาก็ชอบนั่นแหละ แต่ว่าในเท็กซ์มันจะมากกว่าไงเออดังนั้นเนี่ย เราต้องชั่งใจนิดนึงว่าอ่ะเขาอาจจะจีบแต่ไม่ได้เป็นมากเหมือนเท็กซ์ที่เขาเขียนโอเคไหมแต่อย่างน้อยเราก็ทำให้เขาไล่ตามเราได้นะคะ ดีกว่าผู้ชายที่ไม่เขียนอะไรเลยถูกไหมแต่ถ้าผู้ชายโทรมานี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปก็คือข้อ 5 นะคะ If texting becomes interesting and the woman can be witty and mysterious and teasing over text, men just love it นะคะ ผู้ชายจะชอบเลยค่ะ แบบนี้ก็คือว่า ถ้า text นั้นน่ะน่าสนใจ ก็คือการเป็นคนคุยเก่งเนี่ยแหละค่ะ แบบ เขาเรียกว่าหยอกเก่งใน text อะเออในข้อความอะบางคนนะแบบ คุยเก่งมากเลยแบบ และเขาเรียกว่าไงอะ จีบกันเก่งมากในเท็กใช่ไหมคะ ผู้ชายชอบนะ ผู้ชายเขาจะสนุกมากเลยกับการที่แบบ เทคกันไปเท็กกันมาแล้วถ้ายิ่งผู้หญิงนะ witty แปลว่า เฉลียวฉลาดอะค่ะเออมีไหวพริบ ถ้าผู้หญิงมีไหวพริบนะคะ แล้วก็มี mysterious แปลว่าลึกลับนี่มีไหวพริบแล้วก็ดูลึกลับแบบว่าอะไรเนี่ยทำไมฉันเดาทางเธอไม่ได้เลย <laughs> แล้ววันนี้เธอหายไปไหนอีกเนี่ย ยีบ้องเนี่ยมันหายไปไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบ ไม่ได้อยู่โซเชียลตลอดเวลา หรือว่าไม่ได้คอยที่จะ respond เขาอยู่ตลอดเวลา โอเคไหม and teasing teasing แปลว่าล้อเล่นหยอกเล่นค่ะเออหยอกเล่นแบบคุยเทคกันหยอกเล่นน่ะเออเขาจะผู้ชายจะชอบมาก ผู้ชายชอบแกล้งผู้หญิงค่ะ ชอบแกล้งแบบชอบแบบหยอกผู้หญิงทางนี้อ่ะ วิธีนะคะ ข้อ 5 เนี่ย ครูลิคะ หนูจะทำยังไงให้ text ของเรามัน interesting นะคะ ให้มันน่าสนใจ <laughs> ง่ายมากค่ะ 1คุยทิ้งๆขว้างๆไปคุยคุยไปหยอกหยอกไปให้ความหวังไปอ่ะ มาหาสิมาหาสิ จีบดิจีบดิจีบดิอะไรเงี้ยค่ะคุยหยอกหยอกไปผู้ชายชอบ ถ้ากล้าก็มาดิ แต่พอมาจริงอ่ะไม่ฉันไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบนี้ค่ะ คุยแบบคุยคุยไปอ่ะคุยหยอกหยอกไป มีให้ความหวังอะไรอย่างงี้บ้างแต่ไม่ได้บางทีไม่ได้เอาจริงไงไม่ได้เอาจริงแต่เหมือน ผู้ชายคิดว่าเฮ้ยเธอจริงหรือเปล่าแต่เปล่าฉันไม่ได้จริงฉันก็แค่หยอกเล่นเข้าใจไหมคำว่าหยอกเล่นคือ พอคุณพิมพ์อะไรไปก็ไม่ต้องไปคิดมากค่ะอย่าไปใส่ใจกับเท็กซ์ที่คุณพิมพ์มาก เพราะผู้ชายเขาก็ไม่ได้ใส่ใจกับเท็กซ์ที่เขาพิมพ์หรอกเขารู้ว่าเนี่ยเป็นการแกล้งหยอกกันเล่นๆโอเคไหมผู้หญิงบางคนนะ ยึดติดกับเท็กซ์มากเลยเหมือน ก็ผู้ชายเขาเขียนมานี่ค่ะว่าเขาจะมาหาหนูอ่ะเขาเขียนมาแบบแล้วหนูก็รอรอรอนะคะรอแบบว่าพอเขาไม่มานะคะหนูก็แบบ ไหนเธอบอกฉันน่ะว่าเธอจะมาแล้วทำไมเธอไม่มา นี่ฉันแบบเคลียร์งานให้เธอหมดเลยนะแล้วเราก็แบบใส่เขาใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าอะไรอ่ะก็แค่หยอกเล่นนะไม่คิดว่าจะจริงจังขนาดนี้หรออย่างนี้แหละค่ะ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งคุณ คุยไปเถอะ คุยแบบไม่ต้องสนใจไม่ต้องจริงจังโอเคไหม ถ้าจริงจังเนี่ยค่อยมาคุยกันต่อหน้าหรือถ้า คืออารมณ์ที่จริงจังจะเป็นอารมณ์ที่ไม่ใช่มาหยอกเล่นกันแบบนี้ค่ะอารมณ์ที่ ผมจริงจังแล้วนะผมว่า เราคุยเรื่องอนาคตดีไหมอันเนี้ยคือจริงจังก็ไม่ต้องพูดเล่นแต่ถ้าจีบแรกๆเนี่ย หยอกเล่นไปได้เลยค่ะ ผู้ชายชอบสนุกแล้วเดี๋ยวเขาจะมาคุยกับเราเรื่อยๆเวลาเขาเหงาๆหรือว่าเวลาเขาอยากหาเพื่อนคุยอ่ะเขาก็จะมาคุยกับเรานี่แหละค่ะ อย่าใจลงไปเล่นคุยดิ้งๆขว้างๆไปหยอกเล่นไปให้ความหวังไปแล้วไม่ต้องไปใส่ใจกับเท็กซ์มากค่ะอย่าไปยึดติดกับเท็กซ์มากนักโอเค ข้อ6นะคะก็คือ What draw a man to a woman คุณวาดภาพผู้ชายที่เข้าหาผู้หญิงยังไงจ๊ะ Apart from her looks and personality is a woman's ability not to cower down easily to a man draws him to her crazily นะคะหมายความว่า ถ้านอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะแล้วก็ personality ก็คือบุคลิกภาพเนี่ย is a woman's ability not to cower down easily หมายความว่า มันเป็นความสามารถของผู้หญิงค่ะที่จะไม่ cower down cow ที่แปลว่าวัวใช่ไหม cower down คือก้มหัวลงไงเพราะวัวกินหญ้าก็จะก้มก้มก้มกินหญ้าใช่ไหมจะประมาณนั้นแหละ บอกว่าเป็นความสามารถผู้หญิงที่ต้องไม่ก้มหัวง่ายๆค่ะ ก็คืออย่ายอมผู้ชายง่ายๆอย่า เอาใจไปเล่นง่ายๆอย่าบอกรักง่ายๆอย่า รักเขาง่ายๆ โอเคไหม อย่าให้เขาจีบติดง่ายๆค่ะ ปากอาจจะบอกว่าเธอจีบฉันติดแล้วแหละ แต่จริงๆแล้วแบบฉันไม่ได้คิดอะไรเลย เออ ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลย ฉันยังไม่ได้จริงจังเลย เพราะว่า ฉันอยากให้เธอพยายามมากกว่านี้ โอเคไหมเราต้องมี mindset แบบนี้นะคะ แล้วอันนั้นจะทำให้ผู้ชายวาดภาพเราที่แบบคลั่งมากค่ะ แบบโอ้ย ผู้หญิงคนนี้เมื่อไหร่จะยอมฉันเนี่ยไม่ cower down คือแบบ cower down คือไม่ก้มหัวเนี่ย เมื่อไหร่เธอจะยอมฉันเนี่ย ถ้าเธอไม่ยอมฉันก็จะบ้าตายอยู่แล้ว ฉันจะต้องงัดไม้ไหนหรือแผนไหนมา เพื่อทำให้เธอเนี่ย ยอมที่จะ มาชอบฉัน โอเคไหมคะ อ่ะข้อ 7 นะคะก็คือ if we look at men psychology นะคะ they love a great chase and enjoy it when a woman doesn't give in easily นะคะ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ย เอ้ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูที่จิตวิทยาของผู้ชายนะคะ psychology นะคะของผู้ชายเนี่ย they love a great chase นะคะแปลว่าผู้ชายเนี่ยรักการไล่ตามมากค่ะ สำคัญมากนะ คุณอย่าไปไล่ตามเขา คุณต้องให้เขาไล่ตามให้ได้นะคะ โอเคไหม แต่มันต้อง มีชั้นเชิงนิดนึง ไล่ตามฉันสิ ไล่ตามสิ <laughs> ต้องอย่างนี้ค่ะ ต้องมีชั้นเชิงนิดนึงอ้าวพอเขาเริ่มจะไม่ไล่ตาม เดี๋ยวเราไปหยั่งเชิง โอเคไหม แล้วเขาก็จะมาไล่ตามเราต่อ หยั่งเชิงด้วยการทักไปหรือว่าลงรูปสวยๆก็ได้ โอเคไหม Enjoy it พูดเขาเนี่ยจะ ชอบการไล่ล่ามาก แล้วก็สนุกมากกับการไล่ล่าผู้หญิงนะคะ กับเมื่อผู้หญิงไม่ยอมง่ายๆ โอเคไหมนี่ ข้อ7นี้ key ของทุกอันเลย <laughs> มาข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อ 8 นะคะ ก็คือ men love intelligent women who can make a chase interesting by using their brain to show him that he is interested, but to get her he will have to up his game นะคะ ก็หมายความว่าผู้ชายเนี่ยรักผู้หญิงฉลาดค่ะ ไม่ต้องฉลาดทางการเรียนนะคะ แต่ให้ฉลาด ทาง EQ อะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ IQ ทั้ง IQ และ EQ นั่นแหละค่ะ คือฉลาดทางอารมณ์ แล้วก็ฉลาดทางกึ๋นนะการมีกึ๋นนะเหมือนการฉลาดทางการมีกึ๋นคืออะไรคะ เราต้องรู้ว่าผู้ชายเขามาไม้ไหน ที่ครูอลิซสอนเนี่ยแหละ ทั้งหมดเลยอ่ะคือเรารู้ว่าผู้ชายจะเข้ามาหาเราแบบไหน แล้วเรารับมือได้ เรารู้ว่าเขาจะมายังไง แล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไง อันนี้คือผู้หญิงที่ฉลาดค่ะ ผู้หญิงที่รู้ กึ๋นของเขาแล้วเรามีกึ๋นของเราด้วยผู้หญิงที่รับมือได้เนี่ยคือผู้หญิงมีกึ๋นไง กับผู้หญิงที่แบบไม่รู้เลยเลยอ่ะแบบเขาจีบก็ ตามเขาให้เขาง่ายๆ stand by รอเขา อย่างนี้คือผู้หญิงที่ไม่มีกึ๋นโอเคไหม เขาจะชอบผู้หญิงที่ฉลาดที่สามารถ ทำให้เขาสนุกกับการไล่ล่านะคะทำให้ผู้ชายรู้สึกแบบ สนใจกับการไล่ล่าด้วยสมองเขา นี่แหละ ผู้ชายชอบใช้สมองค่ะ ยิ่งไล่ตามผู้หญิงเนี่ย มันต้องใช้สมองนะ มันต้องวางแผนนะ นี่แหละค่ะ แล้ว เขาบอกว่าแต่ว่า เขาเนี่ยเขาจะใช้สมองในการ get to get her he will have to up his game นะคะ หมายความว่า เขาต้องใช้สมองที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยสนใจเขาให้ได้ เพื่อที่ ผู้ชายเนี่ยจะต้องเดินเกมค่ะ โอเคไหม ถ้าผู้ชายเขาจะไล่ตามเราอ่ะ เขาต้องเดินเกมค่ะ ไม่ใช่เราเป็นคนเดินเกมนะคะ การเดินเกมหมายความว่า คุณต้องให้เขาไล่ตามและให้เขาเดินเกมนัดเราให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเดินเกมนัดเจอเราหาเวลามาหาเรา วางแผนที่จะคุยกับเรา เอ๊ะวันนี้จะต้องคุยอะไรดี เธอถึงจะตอบหน้า นี่แหละค่ะ ต้องให้ผู้ชายเขาเดินเกมค่ะ เราอยู่เฉยๆนะคะ เรา ไม่ต้องไปไล่ตามเขาค่ะ ไม่ต้องไปเสนออะไรให้เขา ถ้าเขาเสนอมาเราค่อยพิจารณาค่ะ โอเคไหม นี่แหละ เราอยู่เฉยเป็นผู้เลือกนะคะ เรา อย่าไปเป็นผู้ล่าเขาค่ะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะเข้าใจนะว่า ผู้หญิงเราควรปฏิบัติยังไงนะคะ ถึงจะดูมีค่ามีคุณค่าและเลอค่าค่ะ บางคนบอกว่าครูฤทธิ์คะ ถ้าหนูไม่ไล่ตามเขาอ่ะเขาก็จะไม่ไล่ตามหนูแล้วสิคะ เขาก็จะไปไล่ตามคนอื่นสิคะ เท้าไปโดน <laughs> ช่างมันสิคะ <laughs> ต้องให้ครูฤทธิ์ขึ้นนะคะ ก็ช่างเขาค่ะ คือต้อง ดึงสติทุกคนมานิดนึง ช่างเขา เขาจะไปไล่ตามอะไรก็ช่างเขาให้เราอยู่ของเราก่อน เพราะว่า ถ้าเขาเห็นคุณค่าเราจริงเขาจะมาไล่ตามเราค่ะ เวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่ ไม่ได้อยากได้ ไม่ได้อยากไล่ตาม เธอจะไปไหนก็เชิญ ถ้าเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่า เราไม่ทำให้เขาอึดอัดค่ะ เราไม่ได้ต้องการที่จะครอบครองเขามากเกินไป แล้วเขาจะอยากเข้าหาผู้หญิงแบบนี้นะคะ โอเคไหม เข้าใจไหมเค <laughs> เข้าใจสภาวะแบบนี้ไหมเค <laughs> โอเคนะทุกคน วันนี้ครูลีต้องไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ หวังว่า have a nice weekend ค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ